คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ ภูเขาน้ำแข็งใหญ่ที่สุดของโลกเคลื่อนที่ขึ้นทางเหนือแล้ว หลังหลุดจากกระแสน้ำวน เรื่องนี้ต้องขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บี บี ซี ดอท คอม ครับ ภูเขาน้ำแข็งยักษ์ เอ สองสาม เอ ที่นักวิทยาศาสตร์และคนทั่วโลกเฝ้าติดตามได้กลับมาเคลื่อนที่อีกครั้ง หลังจากติดอยู่ภายในกระแสน้ำวนแห่งหนึ่ง และลอยเคว้งอยู่ที่นั่นเกือบปี โดยครั้งนี้มีแนวโน้มจะแตกตัวออกมาขณะที่เคลื่อนที่ขึ้นไปทางทิศเหนือ ภูเขาน้ำแข็งใหญ่แห่งนี้มีขนาดพื้นที่ราว สามพันแปดร้อย ตารางกิโลเมตร มีขนาดใหญ่กว่าพื้นที่มหานครกรุงลอนดอนถึงสองเท่าหรือราวสองเท่าของขนาดพื้นที่กรุงเทพมหานคร มีความหนาถึง สี่ร้อย เมตร ได้แยกตัวออกจากแนวชายฝั่งทวีปแอนตาร์กติกาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก แต่ต่อมาส่วนฐานของมันได้ปักลงในโคลนที่นอกชายฝั่ง เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้นักวิทยาศาสตร์ทราบว่าความลึกของภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ใต้น้ำมีระยะเท่ากับระยะความลึกจากผิวน้ำถึงก้นทะเลเวดเดล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรใต้ และเป็นสถานที่ที่ทำให้ภูเขาน้ำแข็งนี้หยุดนิ่งอยู่นานกว่า สามสิบ ปี ต่อมาภูเขาน้ำแข็งนี้ก็เริ่มเคลื่อนตัวมาทางเหนืออีกครั้งในปี สองพันยี่สิบทว่านับตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิในปีนั้นเป็นต้นมา ภูเขาน้ำแข็งแห่งนี้ก็ได้หมุนเคว้งตรงจุดนั้นหลังจากที่มันติดอยู่ในแนวน้ำที่หมุนได้ใกล้กับหมู่เกาะออกนีใต้ โดยที่ผ่านมาหน่วยสำรวจแอนตาร์กติกแห่งสหราชอาณาจักรระบุว่าในขณะนี้ภูเขาน้ำแข็งนี้กำลังเคลื่อนที่ขึ้นไปทางเหนือ ผมรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นว่าภูเขาน้ำแข็ง เอ สองสาม เอ กลับมาเคลื่อนที่อีกครั้ง หลังจากที่ติดแงกอยู่สักระยะหนึ่ง ดอกเตอร์แอนดรูเมเจอร์ส นักสมุทรศาสตร์จากหน่วยงานสำรวจแอนตาร์กติกแห่งสหราชอาณาจักรกล่าว พวกเราสนใจว่ามันจะใช้เส้นทางเดียวกันกับภูเขาน้ำแข็งอื่นๆที่ได้หลุดออกจากทวีปแอนตาร์กติกาหรือไม่เชื่อกันว่าภูเขาน้ำแข็ง เอ สองสาม เอ ในที่สุดก็จะเคลื่อนออกจากทะเลใต้และเข้าสู่มหาสมุทรแอตแลนติกที่จะเป็นสถานที่ที่มีน้ำอุ่นขึ้นและทำให้มันแตกออกเป็นชิ้นส่วนภูเขาน้ำแข็งที่เล็กลงและละลายในที่สุด ดอกเตอร์เมเจอร์ส และสถาบัน บี เอ เอส อยู่ระหว่างการตรวจสอบผลกระทบของภูเขาน้ำแข็งต่อระบบนิเวศในพื้นที่หลังจากที่ภูเขาน้ำแข็งเหล่านั้นเคลื่อนที่ผ่านไปเมื่อหนึ่งปีก่อนบรรดานักวิจัยที่โดยสารบนเรือสำรวจ อาร์ อาร์ เอส เซอร์เดวิด แอตเทนบาระ ได้รวบรวมข้อมูลจากตัวอย่างน้ำรอบๆภูเขาน้ำแข็ง เอ สองสาม เอ ลอร่าเทเลอร์ ชีวธรณีเคมีที่ร่วมศึกษากับคณะวิจัยบนเรือสำรวจนี้บอกว่าพวกเรารู้ว่าภูเขาน้ำแข็งยักษ์เหล่านี้สามารถจะให้สารอาหารในน้ำได้ขณะที่พวกมันเคลื่อนตัวผ่านและช่วยส่งเสริมให้ระบบนิเวศวิทยาดีขึ้นในพื้นที่ที่มีความสมดุลทางชีววิทยาน้อยกว่าสิ่งที่เราไม่ทราบคือภูเขาน้ำแข็งแต่ละชนิดแต่ละขนาดและมาจากต้นกำเนิดที่แตกต่างกันสามารถทำให้เกิดกระบวนการนั้นๆได้แตกต่างกันอย่างไรขอย้อนกลับไปเมื่อประมาณพฤศจิกายนปี สอง พันยี่สิบสาม หลังจากติดกับพื้นมหาสมุทรนานกว่า สามสิบ ปี ในที่สุดภูเขาน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็เคลื่อนที่อีกครั้ง ภูเขาน้ำแข็งที่มีชื่อว่า เอ สองสาม เอ นี้แตกตัวออกมาจากแนวชายฝั่งของทวีปแอนตาร์กติกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก แต่กลับแน่นิ่งแทบจะในทันทีอยู่ในทะเลเวดเดล และกลายเป็นเกาะน้ำแข็งไปโดยปริยาย ด้วยพื้นที่เกือบ สี่พัน ตารางกิโลเมตร ทำให้เกาะแห่งนี้มีพื้นที่มากกว่า สอง เท่าของมหานครลอนดอน ภูเขาน้ำแข็งนี้ล่องลอยด้วยความเร็วมากขึ้นมาตั้งแต่ปีที่แล้ว และภูเขาน้ำแข็งนี้กำลังจะลอยออกไปนอกน่านน้ำทวีปแอนตาร์กติกา ภูเขาน้ำแข็ง เอ สองสาม เอ มีขนาดใหญ่โตมาก ไม่เพียงแค่ความกว้างของมันเท่านั้นที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่ยังรวมถึงความหนาของมันที่หนากว่า สี่ร้อย เมตรด้วย หากจะให้เทียบเคียงกับตึกเดอะชาร์ตในกรุงลอนดอน ซึ่งเป็นตึกสูงที่สุดของยุโรปที่มีความสูง สามร้อยสิบ เมตร ก็ยังสูงน้อยกว่าแผ่นน้ำแข็งนี้ ภูเขาน้ำแข็ง เอ สองสาม เอ เคยเป็นส่วนหนึ่งของภูเขาน้ำแข็งที่แตกตัวจากหิ้งน้ำแข็งฟิลเนอร์ครั้งหนึ่งในอดีตภูเขาน้ำแข็งนี้เคยเป็นที่ตั้งของสถานีวิจัยของสหภาพโซเวียต แต่ด้วยการแตกตัวของภูเขาน้ำแข็งนี้ทำให้รัสเซียเกรงว่าอุปกรณ์ต่างๆอาจจะสูญหายไปด้วย จึงได้ย้ายอุปกรณ์สำคัญเกี่ยวกับการสำรวจออกมาจากฐานสำรวจ ทว่าภูเขาน้ำแข็งนั้นกลับเคลื่อนออกไปไม่ไกลนัก ก่อนที่ส่วนล่างสุดของมันติดแน่นิ่งในตมด้านล่างของทะเลเวดเดล แล้วเหตุใดภูเขาน้ำแข็ง เอ สองสาม เอ จึงกลับมาเคลื่อนที่อีกครั้งหลังผ่านไปเกือบ สี่สิบ ปี ผมถามเพื่อนร่วมงานหลายคนเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิในหิ้งน้ำแข็งที่อาจจะเป็นสาเหตุของการเคลื่อนตัวครั้งนี้หรือไม่ แต่ทุกคนลงความเห็นว่ามันถึงเวลาของมัน ดอกเตอร์แอนดรูว์ เฟลมมิง ผู้เชี่ยวชาญด้านการสำรวจระยะทางไกลจากคณะสำรวจทวีปแอนตาร์กติกาของสหราชอาณาจักรกล่าว ภูเขาน้ำแข็งนี้จอดนิ่งนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก แต่ในที่สุดมันได้ลดขนาดลงจนเพียงพอที่จะสูญเสียการยึดเกาะจนทำให้มันเริ่มเคลื่อนไหว ผมสามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวของมันได้ครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบ ภูเขาน้ำแข็ง เอ สองสาม เอ เริ่มเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วในหลายเดือนที่ผ่านมา โดยมีปัจจัยหลักคือกระแสลมและกระแสน้ำทะเลทำให้ในขณะนี้ภูเขาน้ำแข็งนี้ได้เดินทางผ่านส่วนปลายสุดด้านเหนือของคาบสมุทรแอนตาร์กติกไปแล้ว เช่นเดียวกันกับภูเขาน้ำแข็งส่วนใหญ่ที่มาจากส่วนเวดเดล ภูเขาน้ำแข็ง เอ สองสาม เอ จะถูกดีดออกมาอยู่ในกระแสน้ำเย็นรอบขั้วโลกใต้ที่จะพัดพาภูเขาน้ำแข็งเหล่านี้ออกสู่ทางใต้ของมหาสมุทรแอตแลนติกตามเส้นทางที่รู้จักกันในชื่อว่าตรอกภูเขาน้ำแข็ง นี่คือกระแสน้ำและทิศทางลมที่เซอร์เออร์เนสต์ แชคเคิลตันนักสำรวจที่มีชื่อเสียงใช้ในการเดินทางออกจากแอนตาร์กติกาในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยสิบหก หลังจากที่เรือ Endurance ของเขากระแทกกับน้ำแข็งในทะเลจนสูญเสียเรือลำนี้ไป ขณะที่แซคเคิลตันตั้งเป้าที่จะเดินทางไปยังเซาท์จอร์เจีย ซึ่งเป็นเกาะที่จะมองเห็นภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่อยู่นอกชายฝั่งส่วนของก้อนภูเขาน้ำแข็งที่จมลึกอยู่ใต้น้ำทำให้มันอาจจะติดอยู่บริเวณหิ้งที่ยื่นออกมาจากแผ่นดินใหญ่บริเวณน้ำตื้นซึ่งอยู่ในดินแดนพ้นทะเลของอังกฤษ ในที่สุดภูเขาน้ำแข็งทั้งหมดไม่ว่าจะมีขนาดใหญ่เพียงใดก็จะละลายหายไป ส่วนตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ก็กำลังติดตามพัฒนาการของภูเขาน้ำแข็งนี้อย่างใกล้ชิด หากว่าภูเขาน้ำแข็งนี้เดินทางมายังเซาท์จอร์เจีย มันก็อาจจะสร้างปัญหาหลายอย่างต่อชีวิตของแมวน้ำ เพนกวิน รวมถึงนกทะเลชนิดอื่นๆ อีกหลายล้านตัว ซึ่งอาศัยและแพร่พันธุ์ในเกาะดังกล่าว เนื่องจากขนาดอันมหึมาของภูเขาน้ำแข็ง เอ สอง สาม เอ อาจกีดขวางเส้นทางการหาอาหารของสัตว์เหล่านั้น รวมถึงทำให้การนำอาหารมาเลี้ยงลูกยากลำบากขึ้น การมองว่าภูเขาน้ำแข็งนี้เป็นวัตถุอันตราย อาจจะเป็นความคิดที่ผิดครับ แต่ควรพิจารณาถึงความสำคัญของมันต่อสภาพแวดล้อมให้มากขึ้น กล่าวคือ เมื่อภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่เหล่านี้ละลายลง มันจะปลดปล่อยฝุ่นผงแร่ธาตุที่ถูกกักเก็บมาตั้งแต่ครั้งยังเป็นส่วนหนึ่งของธารน้ำแข็งที่ไถครูดกับหินดานของทวีปแอนตาร์กติกา ซึ่งฝุ่นผงเหล่านั้นคือแหล่งสารอาหารสำหรับสิ่งมีชีวิตในห่วงโซ่อาหารในมหาสมุทร ภูเขาน้ำแข็งถือว่าเป็นผู้ให้ชีวิต และเป็นจุดกำเนิดสำหรับกิจกรรมมากมายทางชีววิทยา ดอกเตอร์แคทเธอรีน วอลเกอร์ จากสถาบันสมุทรศาสตร์วูดโฮ ผู้ที่เกิดในปีเดียวกันกับภูเขาน้ำแข็ง เอ สอง สาม เอ กล่าว มันมีความหมายต่อฉัน และมันจะยังคงอยู่ที่นั่นสำหรับฉันตลอดไป เธอกล่าวทิ้งท้าย นี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลอีกครั้งจาก บี บี ซี ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ